<coughs> การที่เราจะดูคนมันดูไม่ยากหรอกครับ ดูไม่ยากหรอก วิธีง่ายๆก็คือ ทำให้มันคิดว่ามันสูงกว่าเรา ไม่ว่าใครก็ตามแต่นะ ทั้งแฟน หรือใครก็ตาม ถ้าคุณอยากรู้ว่าแฟนคุณเป็นคนแบบไหนยังไง คนรอบข้างคุณเป็นคนแบบไหนยังไง คุณต้องทำตัวให้คุณนั้นด้อยกว่าเขา มีน้อยกว่าเขา ทำให้พวกเขาคิดว่า พวกเขามีมากกว่าคุณหลายเท่า ทั้งที่คุณนั้นอาจจะมีมากกว่าก็ได้ พอคนเหล่านั้นคิดว่าคุณมีน้อยกว่า ด้อยกว่า คนเหล่านั้นมักจะแสดงอาการที่แท้จริงตัวเองออกมา นิสัยที่แท้จริงตัวเองออกมา ซึ่งผมพิสูจน์แล้วว่า มันโคตรจะจริงเลยว่ะ เมื่อเราอยู่ในที่ที่ คือไปอยู่ในสังคมสังคมหนึ่งที่มันแบบว่า ตอนแรกในดูผิวเผินอาจจะฉาบทาด้วยความดี ฉาบทาด้วยการให้เกียรติพูดจาเพราะ เป็นสังคมไฮโซคนรวยระดับหนึ่ง แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ เขาจะแสดงอากัปกิริยากับคนที่มีเงินตราเหมือนกันกับเขาอีกแบบหนึ่ง แต่เขาจะแสดงอากัปกิริยากับคนที่มีเงินน้อยกว่าเขาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งคนพวกนี้มันจะฉาบทาด้วยความดูดี ด้วยฐานะ ด้วยเงินตรา ด้วยบ้านช่องที่มันอาจจะดูใหญ่โตกว่าคนอื่นเขา แต่นั่นไม่ได้แสดง มันไม่ได้แสดงว่าเขาจะมีบ้านข้างในใหญ่ แต่กลับกันสิครับ ผมเห็นในใจของเขามีแต่เรื่องความคับแคบ ความอิจฉาริษยา ความดูถูกดูแคลนคนอื่น มากมายสารพัด แต่แสดงออกมาให้กับคนอื่นเห็นว่าเขาเป็นคนดีนะ ทั้งวาจาและคำพูดต่างๆ แต่พอลับหลังการกระทำและความคิดที่เขาแสดงออกมาให้เราเห็นแล้วว่า พวกเนี่ยโคตรตอแหลเลยว่ะ จริง ผมไปอยู่มาหลายปีแล้ว ผมรู้สึกว่า ตอนนี้ผมคิดทบทวนดูแล้ว ผมเริ่มสะอิดสะเอียนกับสิ่งเหล่านี้ที่ผมเจอ และผมพยายามจะทำให้มีให้เป็น แต่ผมจะไม่ทำนิสัยแบบนั้น แบบพวกนั้น ไม่มีทาง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานใดก็ตาม